สวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเล่นเกม osu นะฮะ เล่นเกม osu ซึ่งผมไม่ได้เล่นมานานใช่ ไม่ได้เล่นมาตั้งนาน ซึ่งคือมาก่อนเนี่ยโคตรติดเลยนะฮะ2019อะไรเงี้ยแบบขึ้นมาปุ๊บโอ้โหแบบโอ้โห ตายแรงโอ้โห ตอนเนี้ยยังไงอะ ต่ำตกต่ำฮะ2021ตกต่ำมากฮะโอ้โหดูกราฟเด็ดูกราฟขึ้นกราฟลงประวัติการเล่นดูดิ แม่ง ดู2021แม่งอยู่ต่ำสุดเลยเหรอโอเค ไม่ได้เล่นมานาน <laughs> วุ่นเลยทำไมเนี่ยแม่งเอ้ยไม่ได้เล่นมาตั้งนานนะฮะซึ่ง ก็คือก็อยากจะกลับมาเล่นนะฮะโอเคเราจะกลับมาเล่นเกมนี้กัน หรือเปล่านะ ตอนนี้เราก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะอัปเดตก่อนที่จะเข้ามา ก่อนนะฮะ ง่ายๆคืออัปเดตมาก่อนนั่นแหละอัปเดตก่อนนะฮะ อัปเดตมาแล้ว อัปเดตก่อนที่จะอัดคลิปซะอีกนะฮะดูดิไม่ได้ ดูสิไม่ได้เล่น osu มานาน ว่าฝีมือจะตกไหมนะฮะ มารอกันนะฮะโอเค ฝีมือน่าจะไม่รู้เหมือนกัน นั่นแหละฮะก็อย่างที่เห็นอะ ฝีมือไปแล้วฮะ โอเคแบบนี้น่าจะง่ายสุดละ ขนาดง่ายสุดยังพลาด โอเคเราจะมาดูแบบที่เราโหลดมากันนะฮะ เพลง No fail ก่อน เผื่อแม่งเร็วจังอะจรวดโอ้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  ฮะอือชีเต
言葉もなくただ波の音聞いてた記憶の意味試されているみたいに闇の中でも思い出す前に進むんだ。
เฮ้ย อันนี้จะงะถ้าจะง่ายสุด แมน แฟน ทู มีดยี For you.
2,000 years later.
My heart and soul this time, this time my love. ห้อง ห้องคนแท็กซี่ with you. You โอ้ย โอเค ย่อ โมโซจู เฮ้ยเฮ้ย อยู่เย่ โมโซ เออ ร้องยังไงไม่ให้ติดลิขสิทธิ์ โยฮิโยฮิปองไดโย ซูซาอีอุเซกะอุ ซีทอีกซึ มินเตกะเตสกาย โอ้ ตื้อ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 อ้าว โอ้โหเพลงนี้ นึกถึงเพลงอีกเพลงหนึ่งนะฮะ The Big Black
Riddle me this, riddle me that. Who's afraid of the big black
โอเคก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะฮะ โอเคก็ไม่มีอะไรมากครับกับเกม osu นะฮะ ก็ไม่ได้เล่นมาตั้งนานนะฮะ ก็อยากจะเอาไว้อารมณ์นิดหน่อย จากทุยจากจะเอาไว้อารมณ์นิดหน่อยนะฮะ นอกจากที่คือแบบมันพูดยากก็คือคีย์บอร์ดแม่งพังนะ ก็เลยต้องทำให้มันพังกว่าเดิมนะ โดยการเล่นเกม osu นะฮะ โอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ bye นะ สำหรับเกม osu See you next time.